สวัสดีครับมีรถสวยๆนำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Kawasaki Micro นะครับ micro magnum ใช่ไหมพี่ นี่ micro magnum ครับผม รถมีเล่มอย่างเดียวนะครับรถมีเล่มอย่างเดียว สวยครับน่าใช้ครับคันนี้นะฮะ นี่นะครับโอ้โห เครื่องเดินนิ่มๆครับควันท่วมครับขมงชงเฉง ไม่มีนะครับนี่ ไม่มีไฟติดด้วยไฟไม้ ติดด้วยนะครับ เครื่องเดินนุ่มๆเลยครับควันขโมงของเฉงไข่ไก่ย่างคันนี้ รถมีเล่มอย่างเดียวนะครับ089ครับ4791684ครับพงลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลอง5นะครับไฟท้ายก็ติดไฟหน้าก็ติดนะครับคันนี้นะฮะ แม็กสวยๆเลยครับแม็ก Made in Japan ไฟหน้าติดนะครับคันนี้นะฮะ ไฟหน้าติดนะครับ ไมค์ก็มีนะครับไฟไมค์ก็ขึ้นนะครับ โอ้แต่ก็ติดไฟอ่อน ปี๊บปี๊บ 089-479-1684ครับพงลำลูกกานะครับอยู่ลำลูกกาคลอง5นะครับ โอ้ขี่ใช้งานได้นะครับรถมีเล่มอย่างเดียวนะครับย้ำมีเล่มอย่างเดียว สตาร์ทติดนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดหมดนะฮะ แต่ไฟมันอ่อนครับอาจจะเปลี่ยนแบตลูกนึง ถังใช้งานได้นะครับนี่ นุ่มๆเลยครับรถคันนี้นะฮะแม็กสวยๆครับนี่แม็กสวยๆเลย ครับแม็กครับ Made in Japan ตามสภาพนะครับ โดยรวมใช้งานได้ดีนะครับคันนี้นะฮะ Kawasaki Micro Magnum นะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ น่าใช้น่าใช้สีเดิมๆครับ เดิมนะตอนนี้ ฟังเสียง โอ้โห เดินเรียบครับ เดินเรียบนุ่มๆครับผม อยู่ลำลูกกาคลอง5นะครับโทรมาพูดคุยต่อรองราคาก็ได้นะครับเดี๋ยวราคาเราจะลงไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เข้าใจก็โทรมานะครับยินดีรับทุกสายนะครับ ย้ำนะฮะ 089-479-1684 พงลำลูกกานะครับยังมีอีกหลายคันให้เลือกชมนะครับรถมีเพียบครับผม RXZ นี่เต็มเลยครับตอนนี้ ไม่ว่าจะ 3K 4 5K มีหมดนะครับ รถสวยๆครับบอดี้สวยทรงสวยครับคันนี้ เครื่องมันเดินนิ่มดีนะพี่นะ เครื่องเดินนิ่มเดินนิ่มนะ โอ้ kawasaki แม็ก kawasaki นี่ แม็ก kawasaki มียี่ห้อมันนะครับอ่านไม่ออก ยี่ห้อมัน แม็กคาวานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ